สวัสดีครับ แฟนเพจ YouTube บ้านหวย Channel นะครับ วันนี้วันที่ หก วันอังคารที่ หก กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ผมจะมีเลข สาม ตัวนะครับ สาม ตัว มาหลักร้อยหรือหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปทำชุดโต๊ดไปทำชุดตรงได้นะครับ เป็นเลข สาม ตัว ผมจะทำให้ดูแค่ สาม ตัวนะ จะใช้สูตรทั้งหมด ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สูตรนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สูตร ก็เป็น อี พี ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พอดีนะครับ ที่เห็นนี้คือก็คือโปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรม โปรแกรมสำหรับวิเคราะห์ analysis แล้วก็โปรแกรมสำหรับตรวจสอบ ผมจะตรวจสอบสูตร สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สูตรนะครับ โดยตรวจที่หลักร้อยหรือหลักสิบหลักหน่วยนะครับ อันนี้ก็คือโปรแกรมนะครับ โปรแกรมตรวจสอบสูตร เดี๋ยวผมจะเข้าไป บันทึกสูตรเอามาลงไว้ในโปรแกรมนะครับ ครับผมจะใช้สูตร บนนะครับจำนวนสูตร เก้า ตัวจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สูตรนะครับ ผมจะมาตรวจสอบให้ดูนะครับ อันนี้นะฮะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สูตร ครับ ผมถ่ายวิดีโอสองมือขออภัยด้วยนะฮะ ผมจะคลุมดำแล้วก็ Copy ไปตรวจสอบ เดี๋ยวจะไปเร็วหน่อยนะ เพราะว่าผมกลัว memory มันหมด ถ่ายไม่หมดนะ อันนี้ก็ Copy ไปนะครับ Copy ไป ไปวางไว้ในโปรแกรม เพื่อตรวจสอบทุกหลักนะครับ Paste อันนี้นะ ตรวจสอบทุกหลักตรงนี้ ดู cursor ตรงนี้นะ ตรวจสอบทุกหลัก ทั้งหมด ทั้งหมดจำนวนงวด จำนวนงวด เจ็ดร้อย โทษนะ สองร้อยสิบห้า สองร้อยสิบสี่ งวดนะครับ ที่ผ่านมาก็จะเป็นงวด สองร้อยสิบห้า ที่นำไปใช้นะครับ จากทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบห้า งวดในโปรแกรมนะครับ ผมจะให้ดูทั้งหมดก่อนนะฮะ ดูในภาพรวม ครับทั้งหมดเลยนะฮะมันจะมีสิบ สิบหลักนะฮะ มีสิบหลักอันนี้เพื่อการนำไปใช้ที่มันพอจะใช้ได้นะฮะผมจะใช้แค่สามหลักสามตัวหน้านะ สามตัวหน้า อ่าผมจะลบตรงในนี้ออกไปนะ เอาแค่สามตัวก็แล้วกันนะซึ่งสามารถนำไปวิ่งได้ ตรงนี้เรากำหนดนะ ให้ดู cursor นะฮะ พิมพ์ตรงนี้เป็นเลขสามนะครับ สามตัวนะฮะ ทุกหลักสามตัว คลิก มาแล้ว อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีละตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาเลยนะโดยผมจะปริ้นออกมานะฮะ เดี๋ยวผมหยุดตรงนี้ไปก่อนผมจะให้ดูที่ปริ้นมาแล้วนะครับ สังเกตสีแดงกับสีส้มเนี่ยมันจะเป็นหลักร้อยกับหลักหน่วยนะฮะส่วนสีน้ำเงินจะเป็นหลักสิบ ในสามตัวเนี่ยบางทีมันก็มาสองตัวบางทีก็มาสามตัวนะฮะ เท่าที่ตรวจดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูมันไม่ผิดเลยนะ ไปทำชุดโต้ได้นะครับ โอเคครับนี่ผมก็พิมพ์ออกมาแล้วนะฮะ โดยผมมีปรินเตอร์อยู่นะผมก็พิมพ์ออกมาเป็นปีๆนะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสูตรนะมันเดินดีที่ร้อยสิบหน่วย แล้วจริงๆมันเดินดีที่หลักหน่วยด้วยนะฮะ <coughs> ก็จะเห็นว่าสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยฮะดูไวๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว memory มันจะไม่พอนะ ในปีห้าแปด ยี่สิบสี่งวดนะไม่ผิดเลยนะฮะ เรานำไปใช้วิ่งได้ฮะ วิ่งทั้งสามตัวเลยสมมุติว่าวิ่งตัวละร้อยเนี่ย ในเขาจ่ายสามร้อยใช่ไหมฮะถ้ามันถูกสองตัวมันก็ได้กำไรนะฮะ ถ้าถูกตัวเดียวก็เท่าทุน นะแต่มันก็ถ้าถูกเนี่ยมันไม่ผิดเลยเนี่ยมันก็จะมีแต่กำไรนะ มันจะมาสองตัวบ้างตัวเดียวบ้างสามตัวบ้างนะให้ดูในปีสองสองสี่เอ้ยในปีห้าแปดนะครับยี่สิบสี่งวด เดี๋ยวให้ดูในปีถัดไปปีห้าเก้า ครับปีห้าเก้าตั้งแต่งวดที่ยี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดนะฮะ ก็จะเห็นว่ามันมีสีแดงน้ำเงินอยู่ในสามแถวนะฮะ ต่อไปใช้ไม่ผิดเลยนะฮะไม่ผิดเลยให้ดูในปี นี่ <coughs> ปีห้าเก้านะต่อไปให้ดูในปีหกสิบนะครับ ครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะตั้งแต่งวดสี่สิบเก้าถึงงวดเจ็ดสิบสองนะครับ สังเกตได้ดีนะฮะก็จะเห็นว่าในสามแถว มันมาตลอดมันไม่มีผิดเลยนะฮะ ต่อไปให้ดูในปีหกหนึ่งนะครับ ครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะฮะตั้งแต่งวดเจ็ดสิบสามถึงห้าสิบถึงเก้าสิบหกนะครับ เจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบหก ก็ยังไม่ผิดเลยนะฮะ ให้ดูในปีถัดไปเลยนะฮะเพื่อความรวดเร็ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตั้งแต่งวด เก้าสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ปีนี้ออก ยี่สิบเอ็ด งวด โควิดเริ่มระบาดนะ มันจะหยุดในเดือนพฤษภาคมไป สาม งวดนะครับ ก็จะเหลือ ยี่สิบเอ็ด งวดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็จะเห็นว่ามัน มีสีแดงสีน้ำเงิน ทั้งสองแถวไม่ผิด ถ้าผิดผมจะลงนะ จะลงคาดคาดไว้ งวดไหนผิดจะคาดไว้นะครับ ต่อไปให้ดีดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สองห้าหกสี่ ตั้งแต่งวด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ถึงงวด หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ยังเอาอยู่ตลอดนะ ทุกงวดนะครับ สามตัวมาตัวหรือสองตัวหรือบางครั้งสามตัวนะ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ งวด หนึ่งร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ยี่สิบสี่ งวดนะครับ ก็จะสังเกตว่ายังเอาอยู่ตลอดนะฮะ สามตัว สาม สามตัวหน้านะครับ จาก สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สูตรนะครับ มา หนึ่งร้อยสิบ หน่วยนะครับ ใช้ไปทำสามตัวบนนะครับ หรือโต๊ดนะครับ ต่อไปให้ดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมขั้นไว้งวด สองร้อยสิบ สองร้อยสิบสาม เนี่ยหมด ยี่สิบสี่ งวดนะครับ แล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านมา สอง งวดแล้วนะฮะ คืองวดวันที่ สิบหก มกราคม ไอ้งวด สิบเจ็ด มกราคมนะ สิบหก วันครูนะครับ แล้วก็งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งออก ศูนย์หกสาม นะฮะ ข้างบน ข้างล่างออก ศูนย์เก้า นะครับ ก็ดูข้างบนนะ อันนี้เป็นเลขบนนะครับ หลักร้อยหรือหลักสิบหลักหน่วย อย่างงวด อย่างงวดที่เดือนที่ผ่านมานะฮะ ที่ว่าออก ศูนย์หกสาม นี่จะเห็นว่ามี มีเลขศูนย์กับเลขสามนะฮะ มีเลขศูนย์กับเลขสาม ถ้าไปวิ่งก็ได้กำไรอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ในงวดที่จะถึงนี้นะ ก็คืองวด สิบหก มก สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ย ถึงงวด สองร้อยสิบหก นะ สองร้อยสิบหก เนี่ยคืองวด สิบหก กุมภาพันธ์ เลขที่จะได้ครับ สามศูนย์หนึ่ง นะครับ สามศูนย์หนึ่ง นะ ถ้าใครสนใจก็เบอร์นี้นะฮะ ก็ยังมีโอกาสนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะ ประชาสัมพันธ์ให้ท่านดูนะครับ จากสูตรจริงๆนะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สูตรนะครับ เอามารวมกันแล้วก็หา หาค่าเฉลี่ยนะฮะ หาค่าเฉลี่ยออกมา ค่าเฉลี่ยส่วนมากค่าเฉลี่ยมันจะอยู่ในแนวสูงนะฮะ จาก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันก็อยู่อยู่ในกลุ่มสามตัวหน้า ซึ่งสามารถนำไปใช้วิ่ง ถ้าสามตัวเนี่ยทำไปทำโต๊ดได้ทั้งหมด ทั้งหมด แปดสิบห้า ชุดไม่รวมเบิ้ลนะครับ ถูกแน่นอนนะครับ พูดถึงโต๊ด แปดสิบห้า ชุดนี่มันก็เล่นได้นะฮะ เพราะว่าในเว็บไซต์มันจ่าย มันจ่ายถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ มันก็ได้ถึง หกสิบห้า บาทนะฮะ ถ้าเอาไปทำแปดสิบห้าชุดถ้าออกไม่เบิ้ลมันถูกแน่นอนนะครับถูกแน่นอน ถ้าเบิ้ลมันก็ ผิดเพราะเบิ้ลมันเยอะนะฮะส่วนมากคำทำโต๊ดทำเต็งก็จะไม่เบิ้ลนะครับ ส่วนก็บางมีบางคนเมื่อวานสมาชิกในกลุ่มไลน์เข้ามาคนนะฮะ โทรเข้ามา เขาก็เอาเลขชุดสี่ตัวมาหลักหน่วยผมนะฮะสี่ตัวมาหลักหน่วยผมซึ่งมันเดินดีนะครับ สี่ตัวมาหลักหน่วยก็รู้สึกตั้งแต่ปีห้าแปดมาเป็นต้นมาเนี่ย ครับเราตรวจสอบสูตรดูนะแต่จริงๆแล้วใช้มาสามงวด ก็มันก็เอาอยู่นะทุกคน ก็คนที่โทรเข้ามาก็บอกว่าเขาไปเล่นตัวละ เขาไปเล่นหมดเลยฮะหลักหน่วยมันมีสี่ตัวนะเขาก็วางหลักสิบไปทั้งหมด วางหลักสิบไปทั้งหมดสิบตัวเลยก็สี่สิบชุดนะ สี่สิบชุดก็บอกเล่นไปตัวละห้าห้าร้อยนะ ห้าสี่ก็ยี่สิบสองหมื่นนะสองหมื่น เขาเขาบอกเขาได้กำไรเยอะมากเพราะในเว็บมันจ่ายมันจ่ายบาทละร้อยใช่ไหม บาทละห้าร้อยไอ้บาทละบาทละร้อยถ้าห้าร้อยก็ คิดเก่งมาที่ฮะ บาทละร้อย ตัวคูณห้าร้อย ก็ได้ห้าหมื่นนะ แต่เขาเล่นไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เขาบอกเขาได้แปดหมื่น เขาได้แปดหมื่นผมว่าโอ้เยอะนะ แสดงว่าเขาเล่นไปตัวละพันหรือเปล่า นะ พันมันก็ไม่ได้แปดหมื่นอยู่ดีนะผมก็ไม่ทราบเขาบอกเขาได้แปดหมื่น นะไม่ทราบว่าได้ยังไง เพราะจริงๆบาทละร้อยเนี่ยเล่นตัวละห้าเล่นตัวละห้าร้อยมันก็ได้แค่ห้าหมื่นนะ บาทละร้อย คูณห้า ร้อย มันก็ได้ห้าหมื่นเนาะ แต่ก็บอกเขาได้แปดหมื่นผมก็งงนะยังคิดไม่ตกว่า <laughs> ก็ไม่ได้ถามเขาคุณได้งานแปดหมื่น อาจจะได้ตัววิ่งด้วยมั้งไม่ทราบนะ โอเคนะครับก็ อันนี้ก็มาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ แต่ส่วนมากจะมาหลักหน่วยนะงวดนี้สามตัวนะสองตัวเล่นไปเลยนะครับ สามสิบหาง วางหลักหน่วยไปศูนย์หนึ่งสามเลยครับศูนย์หนึ่งสามวางหลักหน่วยไปเลยครับ ส่วนมากจะเดินดีที่หลักหน่วยนะครับ วางหลักหน่วยไปสามตัวก็ใส่หลักสิบไปทุกตัวเลยก็ได้จะได้ สามสิบหางนะครับสามสิบหาง อ่า เป็นเป็นสองตัวตรงสามสิบชุดนะครับ สวัสดีครับ